เรื่องนี้เด้อครับ เป็นเรื่องของป้าติ๋ม แกไปเปิดร้านขายของชำใหม่อยู่ในตลาดโคราช แกก็หวังว่าสิขายดีเป็นเทน้ำเทท่า แกเลยไปบูชาแม่นางกวักองค์งามคักมาตั้งไว้หน้าร้าน องค์ใหญ่ ทาสีทองอร่าม ทุกเช้าป้าติ๋มแกก็ถวายน้ำแดง ถวายพวงมาลัย ขอพร แม่นางกวักจ๋า กวักลูกค้า กวักเงินกวักทองให้ลูกช้างแหน่เด้อจ้า แต่พี่น้องเอ้ย ผ่านไปเป็นเดือน ร้านแกนี่เงียบปานป่าช้า แมงวันยังบ่กล้าบินผ่าน <laughs> ป้าติ๋มแกก็งง ของในร้านก็ดี ทำเลก็ใช้ได้ คือมาขายบ่ได้วะ แกเลยร้อนใจไปหาปู่บุญ หมอธรรมสายกวนให้มาซอยเบิ่ง ปู่บุญมาฮอดก็บ่เฮ็ดหยังหลายครับ แกไปนั่งจ้องหน้าแม่นางกวัก แล้วก็หลับตา เพ่งกระแสจิตเข้าไปคุยกับวิญญาณนางกวักที่สิงอยู่ ปู่บุญเพ่งจิตเข้าไป ป๊าด แกเห็นผีนางกวักตนนั่นครับ เป็นผีสาวสวยใส่ชุดไทยสีแดง แต่แกบ่ได้กวักมือครับ แกกำลังนั่งถักผ้าพันคอทิพย์อยู่ <laughs> ข้างๆ ก็มีมือถือทิพย์ เปิดซีรีส์ผีเกาหลีเบิ่งอีกต่างหาก ปู่บุญเลยส่งกระแสจิตไปถาม แม่นางกวัก เหตุไฉนจึงไม่ทำงาน มัวแต่มานั่งถักนิตติ้งดูซีรีส์อยู่ได้ ผีนางกวักแกสะดุ้ง หันมาตอบแบบเหนื่อยๆ โอ้ย ท่านปู่ กวักซุละมื้อ มันเมื่อยแขนเด้ กล้ามแขนข้อยสิขึ้นเบิดแล้ว ข้อยขอมี work life balance บ้างบ่ได้บ่ แล้วลูกค้าสมัยนี้ก็เรื่องมาก กวักให้แล้วก็ยังบ่ซื้อ มันเสียกำลังใจ หมดไฟในการทำงาน <laughs> โอ้โห ผีนางกวักหมดไฟครับพี่น้อง ปู่บุญได้ยินแล้วก็ส่ายหัว แล้วแกก็ลืมตาขึ้นมาบอกป้าติ๋ม แม่ยายติ๋ม แม่นางกวักของแกหมดแพชชั่น ต้องสร้างแรงจูงใจ ว่าแล้วปู่บุญก็แนะนำวิธีแก้เคล็ดสุดล้ำ ต่อไปนี้ทุกครั้งที่ขายของได้หนึ่งชิ้น ให้เจ้าเอาแบงก์ 20 ปลอมๆ ไปเหน็บไว้ที่มือนางกวัก บอกแกดังๆ ว่า นี่ค่าคอมมิชชั่นนะแม่ ถ้าสิ้นเดือนทำยอดขายทะลุเป้า มีโบนัสเป็นน้ำแดงขวดลิตร พร้อมวันลาพักร้อนวิญญาณ 3 วัน <laughs> ป้าติ๋มก็เฮ็ดตามครับ พอแกเอาแบงก์ไปเหน็บปุ๊บ ผีนางกวักได้ยินเรื่องค่าคอมกับโบนัส แกตาโต วางไหมพรม ปิดซีรีส์ แล้วก็เริ่มกวักมือเลยครับ แต่คราวนี้แขนแกนี่กวักเร็วปานใบพัดเฮลิคอปเตอร์ เชิญจ้า เชิญเลยจ้า ลูกค้าจากไสบ่ฮู้ แห่เข้าร้านแกจนแน่น <laughs> นิทาน เอ้ย เรื่องนี้ก็สอนให้ฮู้ว่า บ่ว่าคนหรือผีก็ต้องการแรงจูงใจในการทำงานคือกันเนาะครับ โดยเฉพาะค่าคอมมิชชั่นกับโบนัส